Welcome back Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ถือเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ JAS สามสิบเก้า C D Gripen เครื่องบินรบจากประเทศสวีเดนที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกเรื่องความคล่องตัว ประสิทธิภาพสูงและต้นทุนการปฏิบัติการที่คุ้มค่า JAS สามสิบเก้า Gripen ถูกออกแบบและพัฒนาโดยบริษัทซาบแห่งประเทศสวีเดนโดยเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เน้นความยืดหยุ่นในการรบ สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายรูปแบบในลำเดียว ไม่ว่าจะเป็นการรบในอากาศการโจมตีภาคพื้นดินการลาดตระเวนหรือแม้แต่ภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์สำหรับกองทัพอากาศไทยนั้น Gripen C และ D ได้เข้าประจำการตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด โดยมีทั้งรุ่นที่นั่งเดี่ยวและรุ่นสองที่นั่งปัจจุบันยังคงถูกใช้งานเป็นกำลังหลักในการควบคุมและป้องกันน่านฟ้าทางภาคใต้ของประเทศ ไทยได้สั่งซื้อกริพเพนจำนวน สิบสอง ลำโดยใช้งบประมาณทั้งโครงการประมาณ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทรวมถึงระบบอาวุธอุปกรณ์สนับสนุนภาคพื้นดินระบบควบคุมการรบลิงทีและเครื่องบินซาบสามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ซึ่งเป็นเครื่องบินเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าทำให้ไทยสามารถสร้างระบบ Network Centric Warfare แบบสมบูรณ์ซึ่งเป็นแนวทางการรบสมัยใหม่ที่เชื่อมโยงทุกหน่วยรบผ่านเครือข่ายแบบเรียลไทม์ สมรรถนะของ Gripen C D ในปี สองพันยี่สิบหก ยังถือว่าทันสมัยและน่าเกรงขาม มีความเร็วสูงสุดที่แมทสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการราว สามพันสองร้อย กิโลเมตร พร้อมด้วยความสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เครื่องบินมีน้ำหนักเปล่าเพียง หกพันแปดร้อย กิโลกรัม ทำให้คล่องแคล่วอย่างยิ่งในการต่อสู้ทางอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือภูมิประเทศที่ซับซ้อน เช่นภาคใต้ของไทยหรือพื้นที่ชายแดน กริพเพนติดตั้งเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า A Pulse Doppler ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ทั้งในอากาศและภาคพื้นมีระยะตรวจจับมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และสามารถทำงานร่วมกับระบบเป้าหมายแบบ บี วี อาร์ Beyond Visual Range ได้อย่างแม่นยำและด้วยความสามารถของระบบลิงก์ที่ทำให้กริพเพนสามารถรับข้อมูลจากเครื่องบินซาบสามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู หรือเรือรบของกองทัพเรือไทยแบบเรียลไทม์สร้างความได้เปรียบในการรบอย่างมีนัยสำคัญ ระบบอาวุธของ Gripen C D ในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อรองรับภารกิจหลากหลาย ไทยมีการประจำการขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับการรบอากาศสู่อากาศระยะกลาง และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็ม Sidewinder สำหรับการโจมตีในระยะใกล้สำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นมีการใช้งาน เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ซึ่งเป็นขีปนาวุธนำวิถีสำหรับทำลายรถถังหรือเป้าหมายภาคพื้น พร้อมทั้งระเบิดนำวิถีแบบ จี บี ยู สิบสอง Paveh ไอ ไอ ซึ่งใช้เลเซอร์นำวิถีไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ไทยยังอยู่ในกระบวนการปรับปรุงเครื่องกริเพนให้รองรับขีปนาวุธ Meteor ซึ่งเป็นขีปนาวุธ บี วี อาร์ ที่ทันสมัยที่สุดในยุโรปมีระบบขับเคลื่อนรามเจ็ตที่ช่วยเพิ่มพิสัยยิงมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และยังคงความเร็วและความคล่องแคล่วในระยะปลายได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายที่บินเร็วหรือหลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประจำการของกริเพนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเครื่องบินเพียงลำเดียวแต่ยังรวมถึงระบบสนับสนุนภาคพื้นครบวงจร ซึ่งรวมถึงสถานีควบคุมภาคพื้นระบบอัปเดตซอฟต์แวร์การวิเคราะห์ข้อมูลการบินและระบบบำรุงรักษา จี โอ เอส เอส Gripen Operational Support System ที่สามารถตรวจสอบสถานะของเครื่องบินและลดเวลาในการซ่อมบำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มอัตราความพร้อมใช้งานให้สูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากในมาตรฐานเครื่องบินรบ จากข้อมูลในปี สองพันยี่สิบหก ราคาต่อเครื่องของกริเพน ซี ดี โดยไม่รวมอาวุธและระบบสนับสนุน อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาท โดยขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอาวุธและการสนับสนุนเพิ่มเติม เช่น Radar Upgrade อี ดับเบิลยู Suite หรือ Data Link System ซึ่งหากรวมระบบทั้งหมดแบบที่ไทยใช้อยู่ ราคาทั้งระบบจะอยู่ในช่วง สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ล้านบาทต่อชุด ความได้เปรียบของกริเพนยังอยู่ที่ต้นทุนในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบหก หรือ Rafale โดยมีต้นทุนการบินต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ดอลลาร์สหรัฐขณะที่ เอฟ สิบหก อยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน ดอลลาร์ และ Rafale สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าไทยสามารถฝึกบินและใช้งานได้บ่อยโดยไม่เป็นภาระด้านงบประมาณมากนัก ในระดับยุทธศาสตร์กริเพนได้รับการฝึกปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองทัพต่างชาติ เช่นสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ มาเลเซีย และออสเตรเลีย โดยเฉพาะในการฝึก Cove Tiger และ Pitch Black ซึ่งกริเพนของไทยได้พิสูจน์ความสามารถทั้งในภารกิจรบกลางวัน กลางคืน และในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย แม้ว่าปัจจุบันไทยจะมีกริเพน ซี ดีอยู่เพียง สิบเอ็ด ลำ ซึ่งถือว่าไม่เพียงพอหากต้องเผชิญภัยคุกคามขนาดใหญ่ แต่กองทัพอากาศก็ได้วางแผนอัปเกรดระบบทั้งหมดเป็นมาตรฐาน เอ็ม เอส ยี่สิบ Block สอง ซึ่งจะช่วยให้สามารถใช้งานขีปนาวุธ Meteor ได้เต็มประสิทธิภาพเพิ่มความสามารถในด้านการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ การตรวจจับสัญญาณเรดาร์ที่ซับซ้อน และการป้องกันตัวจากขีปนาวุธฝ่ายตรงข้าม สำหรับอนาคตยังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการว่าจะจัดหากริพเพน อี รุ่นใหม่เพิ่มหรือเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นเช่น เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ หรือ เอฟ สามสิบห้า เอ ซึ่งแม้จะมีความสามารถสูงแต่ก็มีค่าใช้จ่ายและข้อจำกัดด้านโครงสร้างพื้นฐาน อย่างไรก็ตามถ้ามีการอนุมัติงบประมาณใหม่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีความเป็นไปได้ที่ไทยจะพิจารณาจัดหากริพเพนเพิ่มอีก สี่ถึงหก ลำเพื่อเสริมกำลังฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง ที่ฐานทัพสุราษฎร์ธานี ในมุมประชาชนทั่วไปกริพเพนเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมสูง โดยเฉพาะในกิจกรรมแสดงการบินวันเด็ก ซึ่งกริพเพนมักถูกนำมาโชว์ศักยภาพทุกปีทำให้เด็กไทยหลายคนมีแรงบันดาลใจที่จะเป็นนักบินในอนาคต อีกทั้งยังมีภาพลักษณ์ของความทันสมัย ปลอดภัยและเป็นของประเทศที่มีความเป็นกลางทางการเมืองระดับโลกอย่างสวีเดน จึงไม่มีความอ่อนไหวด้านการทูตหรือข้อจำกัดการใช้งานเหมือนกับอาวุธจากประเทศมหาอำนาจอื่นๆ กริพเพนไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การปฏิรูปทางยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย ที่หันมาใช้ระบบที่อิงกับเครือข่ายและการสื่อสารระหว่างหน่วยต่างๆแบบทันสมัยเปิดทางสู่ระบบสงครามรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่แค่พลังอาวุธ แต่คือพลังข้อมูลความแม่นยำและการประสานงาน ในปี สองพันยี่สิบหก นี้กริพเพน ซี ดี ยังคงเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงในระดับภูมิภาคอาเซียน และหากมีการอัปเกรดระบบเพิ่มเติมตามแผนที่วางไว้ รวมทั้งการขยายฝูงบินในอนาคตจะทำให้ไทยยังคงมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคไปอีกนานหลายปี